อย่างนี้มาใช่ปะเนี่ยเขามีแล้วเนี่ยดู เพื่อนๆดูสิ นี่แบบเนี้ย
ดีใจสุดๆเลยค่ะ ครั้งนี้ก็ได้มันฝรั่งจากถุงด้วยนะคะ
นี้จะเจอไหมนะ ลองก็ ลุงจิมจะบ่น <laughs> มาเปิดของลุงหมดเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือสีทองค่ะ น้าหมีเก็บไปครั้งที่3
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้าหมีจะมาอัปเดต ต้นไม้ที่น้าหมีปลูกไว้ให้ชมนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้ก็อันนี้เป็นแง่งขิงที่เหลืออยู่หน่อยนึงน้าหมีก็เลยมาแช่น้ำเขาออกยอดมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไปปักลงดิน
น้าหมีก็จะเอาต้นข่านะคะ เสียบลงในกระถางนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดู
ถั่วแขกปีนี้ให้ผลผลิตดีมากเลยค่ะ น้าหมีตัดครั้งที่3แล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็มีออกดอกเล็กๆมาเรื่อยๆ ก็คงจะได้กินเรื่อยๆค่ะ ปีนี้จนกว่าจะหน้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือสีทองค่ะ น้าหมีเก็บไปครั้งที่3แล้วนะคะ ออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ ปีนี้ผลผลิตดีมากเพราะว่าอากาศร้อนกว่าปกตินะคะ
ไม่ค่อยดี
วันนี้ก็จะตัดพริกหวานไป1ลูกค่ะ จะไปทำผัดเปรี้ยวหวานนะคะ วันนี้น่าจะพรุ่งนี้ก็จะได้เก็บแล้ว 3ลูกนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะเติมดินลงใน กระถางของที่ปลูกมันฝรั่ง แล้วก็ถุงกระสอบที่ปลูกมันฝรั่งนะคะ เพราะว่าคนที่เขาชำนาญการปลูกมันฝรั่งในถุงกับในกระป๋องเขาแนะนำมาค่ะ ว่าตอนปลูกครั้งแรกไม่ต้องให้ใส่ดินเยอะ แค่พอท่วมหัวดินมันฝรั่งใช่ไหมคะ พอเขางอกออกมาเราก็ค่อยเติมเติมเติมไปเรื่อยๆ ตอนนี้น้าหมีกับลุงจิมก็เติมไป4ครั้งจน จะเต็มถุงแล้วค่ะ อีกครั้งหน้าก็เต็มถุงแล้วค่ะ แล้ววันนี้น้าหมีก็จะเอาดินลงกระถางเพื่อปลูกเมล็ดพันธุ์ที่ป้าอ้อยให้มานะคะ ก็จะมีถั่วต่างๆ แล้วก็กระเจี๊ยบนะคะ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่าโอ๊กกล้าค่ะ ตอนนี้น้าหมีก็จะผสมดินที่ซื้อมาจากที่ร้านนะคะ เขาจะ ผสมปุ๋ยหมักมาด้วย แล้วก็เอาดินเก่าผสมลงไปค่ะ ตอนนี้ก็ลงเม็ดผักชีฝรั่งค่ะ ต่อมาก็เป็นเมล็ดกระเจี๊ยบนะคะ ก็อัปเดต ที่เมล็ดป้าอ้อยให้เมล็ดพันธุ์น้าหมีมานะคะ น้าหมีปลูกไว้2กระถางใช่ปะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นถั่วหรือว่าต้นกระเจี๊ยบนะคะ อันนี้เป็นดงมันฝรั่งก็ได้เก็บ ใกล้เวลาได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะเพื่อนๆน้าหมีก็เปิดดูตรงใต้ถุงแล้วค่ะ ก็เห็นมีออกมาแล้ว เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนิดนึงนะคะ อย่างนี้มาใช่ปะเนี่ยเขามีแล้วเนี่ยดู เพื่อนๆดูสิ นี่แบบเนี้ยดีใจสุดๆเลยค่ะ ครั้งนี้ก็ได้มันฝรั่งจากถุงด้วยนะคะ นี่จะเจอไหมนะ ลอง ก่อน ลุงจิมจะบ่น <laughs> มาเปิดของลุงหมดเลย ยังไม่เจอ เนี่ยไม่เจอเพื่อนๆอ๋อเจอแล้วนี่ แต่ว่าดูไม่ได้อะเพราะว่า ดินมันจะออกมาหมดเนาะ ไว้เดี๋ยวเก็บเกี่ยวจะมาให้ดูนะเพื่อนๆ ก็เป็นทั้งหมดที่น้ำหมีเก็บมานะคะ แล้วก็อัปเดตมันฝรั่งเทศ เอ้ย มันฝรั่งเทศ มันฝรั่งนี่ค่ะ ก็ มี ถุงเนี้ยมีแล้วที่ต้นเขาใหญ่ๆเนาะเขาแก่แล้วอะเนี่ย ก็มีไว้วันที่เก็บผลผลิตน้ำหมีก็จะมาโชว์ให้ดูนะคะว่าได้เท่าไหร่ ก็คลิปนี้วันนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะคะ แล้วก็หวังว่าคงจะรับชมคลิปต่อๆไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย